สวัสดีครับผมเท่ห์นาวิกหรือจดากนะครับ พบกันใน อี พี ที่สิบสี่ เสนอ ส้มโมงป่า นี่เลยครับข้างหลัง ภาคอีสานเรียกต้นโมงนะครับ หรือเรียกส้มโมง แต่ภาคอื่นไม่รู้เรียกอะไรกันบ้าง รสชาติของเขาจะเปรี้ยว เอาไว้ใส่พวกเครื่องแกง ใส่ต้มยำได้หมดเลย ต้มยำปลา ต้มยำไก่ ต้มยำเนื้อหรือใดๆก็แล้วแต่ เขาจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ หลักๆ คือยอดสีแดงแบบนี้ ส้มโมงป่าเนี่ย ยอดสีแดงแบบนี้ใบจะยาว ถ้ายอดสีแดงใบจะยาวนะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ยอดสีขาว ใบจะป้อมลงมา ยอดเนี่ยจะไม่แดงแจ๋แบบนี้ อ่ะลองดูใกล้ๆ ชัดไหม
ชัดครับ
เนี่ยลักษณะใบ บนใบ ใต้ใบ อ่ายอดสี อันนี้ยอดสีแดงใบยาวยอดแดงนะครับ ส่วน ส่วนยอดสีขาวใบจะป้อมๆลงมา ยอดสีขาวจะดูยากกว่ายอดแดงนิดนึงนะครับ จะมีต้นไม้บางชนิดที่เหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขามากๆ ยอดสีขาวนะครับ ค่อนข้างที่จะแยกยาก แต่ยอดสีแดงเนี่ยแยกง่าย อ่าลำต้นนะครับ นี่เลย เป็นสีเทาดำปนด่างแบบนี้ เทาดำปนด่าง นี่ยอด เวลาเวลาใช้ก็ใช้ลูกของเขาก็ได้นะครับ ลูกของเขาก็เหมือน เหมือนกับมังคุดเลย คล้ายๆมังคุดนะครับ แต่ว่าจะเป็นลูก ลูกสุก สีแดงก็มีสีเหลืองก็มีนะครับ แต่ข้างในก็จะเป็นเนื้อเหมือนมังคุดเลย เนี่ยใช้ยอดของเขาใส่ต้มยำ นี่เลยครับ <coughs> ก็เวลาใช้ก็เนี่ยใช้ยอดของเขา ยอดอ่อนเป็นหลัก แบบนี้ที่กำลังเริ่มแก่นี้ก็ใช้ได้นะครับ รสชาติเปรี้ยวก็โยนลงไปเลยในหม้อต้มยำ รสชาติเปรี้ยว ใช้แทนมะขามเปียก แทนมะนาว แทนได้หมดทุกอย่างเลย ข้อควรระวังนะครับ ต้นส้มโมงป่าเนี่ยเขามีสองแบบ ถ้าคนที่ไม่ได้ชำนาญในการดูให้ใช้แบบนี้นะครับ เอาแบบนี้เลย ที่เป็นยอดแดงจะดูง่ายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือใช่เขาแน่นอน แต่ถ้าเป็นยอดสีขาวเนี่ย มันมีต้นไม้หลายชนิดที่คล้ายกันมาก บางทีแยกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นยอดสีแดงเนี่ยดูง่ายแบบนี้เลย เปรี้ยวนะครับ กินสดก็ได้นะครับ แต่ว่าเปรี้ยวมากๆ อืม ลูกของเขา ลูกของเขาอ่าผล บางพันธุ์มีทั้งสีเหลืองและสีแดง ผลสุกข้างในก็จะเป็นเนื้อเหมือนกับมังคุดเลยครับ เราก็ ผ่าออกเอาเนื้อข้างใน กินได้เหมือนมังคุดเลย รสชาติแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าจะเปรี้ยวกว่าแค่นั้นเองครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ บาย